คุณกำลังฟัง Music on the Road กับ DJ นัท คลังทรัพย์
Better music for a better workday. FM 100.
เดินทางกลับบ้านกันในเย็นวันนี้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ยังคงอยู่ดูแลคุณผู้ฟังกับผมดีเจนัท คลังทรัพย์เหมือนเดิม พร้อมกับแขกคนพิเศษที่จะส่งเสียงมาทักทายคุณผู้ฟังชาวนครศรีธรรมราชในเย็นวันนี้ Say hi ทักทาย สวัสดี 7 Days Crazy ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มๆ วันนี้ 7 Days Crazy มีใครอยู่กับพี่นัทบ้าง ทักทายแล้วก็แนะนำตัวทีละคนหน่อยนิดนึงครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ พวกเรา Seven Day Crazy นะครับ สวัสดีชาว Music on the Road นะครับ ผมโบ๊ทร้องนำครับผม
ครับผมโต้งกีตาร์ครับ
มาสองครับขาดไปสองครับ ขาดไอซ์กับเกมครับ
ไอซ์กับเกมก็คือได้ออกจากวงเราไปแล้ว
ไม่ครับ คือ
<laughs>
ไม่อยู่ว่าติดภารกิจครับ
พี่นัทล้อเล่นพี่นัทล้อเล่น เปิดไมค์โฟนอินปุ๊บจะทำให้น้องวงแตกเลยไม่ได้
ครับ
วันนี้มา 2 คนคุณผู้ฟังก็คือโบ๊ทร้องนำแล้วก็โต้งกีตาร์นะครับ ส่วนวันนี้ที่ติดภารกิจก็จะมีเจ้าไอกับเจ้าเกมนะครับเบสแล้วก็กลองนั่นเองนะครับผมต้อนรับเป็นเสียงก่อนเข้าสู่นครศรีธรรมราชนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ทั้งสองหนุ่มเลย
ครับ
คุณผู้ฟังครับอยู่ในสายกับนัดวันนี้โฟนอินส่งความคิดถึงมาถึงชาวนครศรีกันแบบสดๆนะครับจาก Seven Days Crazy วันนี้เนี่ยหนุ่มๆจะมาฝากเพลงใหม่ครับ ชื่อว่าแค่ดินที่รักดาว แต่ว่าก่อนอื่นเลย ถามย้อนกลับไปสักนิดนึงก็น่าจะ10 กว่าปีได้แล้วว่า Seven Days Crazy มารวมกันได้ไงครับโบ๊ท
ครับผมก็ เมื่อตอน ย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเราก็ เล่นดนตรีกลางคืนด้วยกันเนี่ยแหละครับผมแล้วก็
อืม
ก็ระหว่างนั้นนะเรามีความฝันอยู่แล้ว เราอยากจะเป็นศิลปินอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ก็ ระหว่างที่เล่นกลางคืนเนี่ย เราก็ทำเพลงไปด้วย แต่สารตั้งต้นเนี่ยของการมาถึงทุกวันเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ แว็บแรกในหัวที่เริ่มเล่นดนตรีคืออยากจะเป็นศิลปินก่อน
อ่าฮะ
แต่ไอ้ศิลปินเนี่ยมันต้องเดินหน้าด้วยการต้องประสบการณ์ต้องอะไรหลายอย่างฮะเราก็เลยไปเล่นกลางคืนเล่นกลางคืนเพื่อจะได้หาเงินเลี้ยงชีพเราด้วย
อืมครับผม
แล้วก็ระหว่างก็ทำเพลงไปจนสุดท้ายก็ไปยื่นตามค่ายเพลงเนี่ยแหละครับผมแต่ตอนนั้นคือ ยังไม่ได้มีค่ายเพลงไหนตอบรับ
ครับ
ก็ตัดสินใจทำปล่อยลงใน YouTube ครับเป็นจะเรียกได้ว่าเป็นวงอินดี้แรก ๆ เลยที่ทำปล่อยเองลง YouTube เลยก็ว่าได้นะฮะ
อืมเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักแบบ12-13ปีที่แล้วคือถ้าไม่ใช่ค่ายใหญ่ๆเนี่ยศิลปินที่เป็นศิลปิน Indie หรือว่าอิสระก็น้อยมากเลยเนาะที่จะปล่อยเพลงเองลงยูทูบนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเราก็แทบจะเรียกว่าวงแรกๆเลยฮะก็ปล่อยมาพอสุดท้ายเพลงปล่อยเพลงแรกเนี่ยชื่อเพลงว่าแค่ได้รักเธออันนี้น่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้ว
โอ้โฮอืมครับ
ก็ ดันแบบว่า ได้กระแสตอบรับดีมากกลายเป็นเพลงดังก็ทำให้เราได้ไปต่อแล้วสุดท้ายก็คือ
อืม
ก็มีค่ายเพลงมาแบบสนใจเราเยอะเลยแต่ว่าตอนนั้นเราก็ได้ไปอยู่ที่แกรมมี่ครับกับทางอัพจี
ครับผม
นะฮะ อยู่สักพักหนึ่งจนก็ ออกมาทำเองก็จะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยออกมาทำกันเองแล้วก็ไปอยู่ค่ายบ้างอยู่ข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์บ้างเลยครับผม
อืมๆ ครับ
จนณปัจจุบันเนี้ยก็ มาออกมาทำเองอีกครั้งแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกบ้างครับผม
อ
ออกืมาทำเองแต่ว่าทีนี้ก็คืออย่างมาทำตอนเนี้ย
ม
พวกเราทำเองนี่แต่ว่ามันก็ไม่เชิงในนาม ในนามค่ายซะโดยตรงเราทำสตูดิโอกันด้วยชื่อว่าโฟนิก้าสตูดิโอครับคือสตูดิโอของเราเรารับทำ
ครับ
production ทั้งหมดทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยทำ cover เราก็เลยอ่ะเพลงนี้อ่ะลองทำของตัวเองดูรวมถึงมิวสิกวิดีโอด้วยอะไรพวกเนี้ยครับผม
อืมก็กลายเป็นว่าจากการเติบโตเนาะคุณผู้ฟัง
อ่าฮะ
recap ทุกอย่างแบบภายในเวลาไม่ถึง2นาทีอะโบ๊ทสามารถเล่าที่มาที่ไปได้แบบพี่นัทเข้าใจเลยอะว่าจาก
ครับ
เริ่มต้นคนที่แบบรักดนตรีอยู่ในสายอาชีพนี้ทำเพลงเป็นศิลปินอยู่ค่ายใหญ่สลับมาทำอิสระจนวันเนี้ยพูดง่ายๆเหมือนเราก็มีเป็นสตูดิโอของเรากึ่งๆค่ายประมาณนั้นที่สามารถที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองแบบ complete 100%และที่สำคัญคือนอกเหนือจากทำเพลงเองแล้ว ยังรับ cover พี่ๆน้องๆศิลปินหรือว่าทำเพลงให้กับอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
หุย
ไม่ต้องเป็นศิลปินก็ได้เหมือนว่าสมมุติว่า เราเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็น one stop service เลยก็ได้ฮะอย่าง
อืม
หลายๆคนที่อยากจะมีผลงานเพลงอะแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือวันเนี้ยเราเข้าใจในมุมมองความฝันหรือว่าความที่อยากจะเป็นของแต่ละคนเพราะเราเคยผ่านมาก่อน
อ
แต่ตรงนี้คือื
ม
เราสามารถทำได้แต่ทั้งนี้นั้นคือโอเคมันอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแหละแต่ มันมาที่เราที่เดียวเนี่ยเราจบเลยคือเราอยากจะทำ cover ก่อนได้อยากจะมีเพลงเราทำให้ได้อยากจะทำมิวสิกวิดีโอทำให้ได้อยากจะ ไปเดินสื่อหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยอยากจะมีเวทีเล่นเราช่วยหาช่วยอะไรได้เราทำให้หมดทุกอย่างครับผม
โบ๊ทมันดีมากเลยอะมันดีมากๆเลยที่คุณใช้ประสบการณ์คุณเองที่มีมาต่อยอดแน่นอนล่ะว่ามันเป็นอีกหนึ่งแขนงอาชีพแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เหมือนเราเป็นถนนให้คนที่รักในเสียงดนตรีเดินได้ง่ายกว่าสมัยเราเยอะเลยเนาะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้พี่นัทขอชื่อชัดๆอีกรอบหนึ่งชื่อสตูดิโออะไรนะครับ
ครับชื่อว่า Phonica Studio ครับผมอะฮะ
โฟนิก้าสตูดิโอนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ฟังอาจจะมีน้องๆนะครับบางคนที่แบบขับรถหรือว่าอยู่บนรถกับคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้แล้วแบบเอ้ยผมเนี่ยอยากเป็นศิลปินนู่นนี่นั่นอาจจะลองทักเข้าไปที่ Facebook ของ 7 Days Crazy ดูก่อนก็ได้เพราะว่าอันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
พี่นัทก็เพิ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าแบบโบ๊ทโต้งเองเขาก็มีโปรเจกต์นี้อยู่ในมือด้วยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
เออดีมากๆเลยครับทีนี้โบ๊ทกับโต้งนี่คือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยแบบ12-13 ปีที่แล้วเลยใช่ไหม
โต้งเนี่ยโต้งนี่คืออย่างตอนที่ผมช่วงทำวงแรกๆเนี่ยฮะแล้วก็
ครับ
มีผมว่ารู้จักโต้งมาตั้งแต่โต้งยัง ยังเด็กอยู่เลยครับยังแบบยังเพิ่งเริ่มเล่นไงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ร่วมงานกันนะ
ใช่
อืม
ระหว่างนั้นยังไม่ร่วมงานผมก็ไปเล่นของผมเล่นเล่นจนสุดท้ายก็คือมีช่วงที่เฮ้ยมือกีตาร์ผมต้องพักหรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยโต้งมาเล่นกลางคืนด้วยกันแต่ละพอเล่นคืนเสร็จปุ๊บก็มีแยกย้ายกันไปช่วงหนึ่งจนสุดท้ายช่วงหลังเนี่ยก็ เอาวะกลับมาพอดีมือกีตาร์ที่เคยเล่นด้วยกันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกครับ
ครับผม
จนสุดท้ายก็เลย จังหวะพอดีมันได้โต้งแทบจะเรียกว่าอะไรตอนนั้นเจอร้านจิ้มจุ่มอะนั่งกินจิ้มจุ่มกันอยู่
อะฮะๆๆ
และโต้งก็แบบ เอ้ยเจอนึกถึงอยู่ทีแล้วก็แบบเจอเนี่ยก็เลยเอ้ยโต้งเอาไงวะสนใจเปล่ามาเล่นเล่นกับพี่โต้งแทบจะตอนนั้นแทบจะเลิกเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
เล่น พอดีว่าพี่โบ๊ทกลับมาชวนมาเล่นก็เลยแล้วพอดีก็เคยเล่นกับพี่โบ๊ทมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ แล้วโต้งก็จะไปสบายแล้วผมก็เลยเฮ้ยอย่าเพิ่งมึงมาลำบากกับเส้นทางนี้ก่อน
<laughs> มาลำบากกับพี่ก่อนใช่ไหมโบ๊ท
<laughs> ใช่ครับ
คุณผู้ฟังครับอยู่ในสายกับนัทคือโบ๊ทนะครับนักร้องนำจาก Seven Days Crazy แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คือโต้งครับเป็นมือกีตาร์ของ Seven Days Crazy นะครับเมื่อกี้อย่างที่โบ๊ทกับโต้งบอกไปว่าเขาค่อยๆเติบโตกันมาเรื่อยๆครับคุณผู้ฟังจนมาถึงเพลงฮิตหลายๆเพลงแล้วพี่นัทก็เพิ่งรู้วันนี้อีกเหมือนกันว่าแค่ได้รักเธอเนี่ยเป็นเพลงแรกเลยที่เราปล่อยลง
ครับ
YouTube ก็มันเป็นอะไรที่มันพิเศษมากเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้แค่ได้รักเธอยังคงถูกเปิดบนวิทยุยังคงถูกสตรีมมิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยผลผลิตเรามันสวยงามมากเลยจนเดินทางมาถึงเพลงที่ทะลุ200ล้านวิวอย่าง
ใช่ครับ อืมครับ
Official เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือไม่ผิดหรอกเธอนะครับเป็นไงบ้าง
ครับผมครับ
เราคือศิลปินที่มีเพลงทะลุ200ล้านวิวนะเว้ยโบ๊ท
ครับครับก็ ต้องขอบคุณเพื่อนๆแหละครับที่ฟังก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่า ถ้าไม่มีอย่างแค่รักเธอเนี่ยหรือว่าไม่ผิดหรอกเธอเนี่ยเราก็คงไม่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตไม่ได้ไปเจอเพื่อนๆ ตามจังหวัดต่างๆแน่นอนครับผมมันทำให้แบบว่าเราได้มีประสบการณ์ ในด้านดนตรีเราได้มีความทรงจำดีๆในแต่ละจังหวัดครับผม
เนาะแล้วทุกครั้งที่เวลาเราไปเล่นสดแล้วคนร้องตามเพลงเราได้บางคนเขาอินกับเพลงเรามันเป็นอะไรที่แบบมันดีต่อใจมากๆเลยคุณผู้ฟังครับและอยากจะบอกว่าณวันนี้ที่เรากำลังคุยกันเนี่ยนะครับผม
ต้องขอบคุณทุกคน ครับ
Seven Days Crazy เขามีเพลงใหม่ล่าสุดซึ่งผมต้องบอกว่าหลังจากที่ทางทีม PR ของ Seven Days Crazy ส่งเพลงมาให้พี่นัทนะครับน่าจะประมาณสักวีค2วีคนะหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
โบ๊ทรู้ไหมต้องรู้ไหมว่าพี่นัทเปิดทุกวันที่จัดรายการเลยเว้ย
โอ้ยขอบคุณ
โอ้โฮขอบคุณมากเลยครับผม
พี่นัทพูดตรงๆนะว่า ช่วงวัน2วันแรกเราเปิดเพื่อเป็นการแนะนำให้คนฟังรู้จักคือปัจจุบันนี้วิทยุเนี่ยมันไม่มีแบบคนเปิดจากทรานซิสเตอร์ฟังแบบตลอด24ชั่วโมงแล้วแต่ว่ากลุ่มคนฟังพี่นัทก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่เลิกงานหลัง4โมงเย็นแล้วก็ขับรถอยู่บนท้องถนนเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้ฟังกันไปวัน2วันแต่หลังจากวันที่3
อะฮะ อืมครับ
4 5เป็นต้นมาเป็นอีกวีคนึงมีคนทักแชทมาขอเพลงนี้ทุกวันเลยแค่ดินที่รักดาว
โอ้โฮ ขอบคุณมากนะครับผมพอแค่พูดแค่นี้ก็รู้สึกแบบว่าใจฟูขนลุกแล้วครับคือหวังอยากจะให้เพลงได้ขึ้นที่1ในคลื่นวิทยุเลยครับเพราะว่า สุดท้ายเนี่ยก็คืออย่างตอนเริ่มต้นเนี่ยครับแค่รักเธอเนี่ยก็มาจากที่ได้ขึ้นที่1ในคลื่นวิทยุก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาที่1หลายๆคลื่นไล่ๆตามมาครับจนสุดท้ายก็คือแบบเฮ้ยเออกลายเป็นเพลงที่ดังแล้วก็พวกเราได้ออกไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแหละครับผมหวังไว้อย่างนั้นเช่นเดียวกันเลยครับ
อืม พี่นัทก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะว่าเพลงนี้มันมีลายเซ็นของ Seven Days Crazy ชัดเจนมากๆให้โบ๊ทหรือว่าโต้งพูดถึงสักนิดนึงว่าเพลงแค่ดินที่รักดาวนี่เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรครับอ่ะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่ได้ตั้งใจฟัง
ครับ ครับก็แค่ดินที่รักดาวเนี่ย เพลงเนี้ยเราตั้งใจมากที่อยากจะให้คนฟังแล้วไปนึกถึงแค่ได้รักเธอ
อ๋อ
เพราะว่าเรามองว่า จุดกำเนิดของพวกเรามันคือแค่ได้รักเธอแล้วเราทำให้เราสำเร็จมาจนถึงทุกวันเนี้ยครับผมเราเอาเพลงแค่เธอเนี่ยเป็นโจทย์เลยเราจะทำยังไงให้คนฟังแล้วนึกถึงณตอนนั้นช่วงชีวิตนั้นๆด้วยอย่างแบบบางคนที่ฟังแล้วได้ฟังแค่รักเธออย่างเงี้ย พูดโอ้โฮตอนนั้นผมอายุเท่านี้ผมเรียนมนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วบางมันจะมีเพลงที่เราฟังมันจะทำให้เราย้อนไปถึงช่วงชีวิตเวลานั้นๆนึกออกเปล่าครับ
ใช่ครับ
และแต่อันเนี้ยเพลงเนี้ยเราอยากให้คนฟังนึกถึงตอนนั้นและก็อินกับเพลงเพลงนี้ครับรวมทั้งเนื้อหาด้วยครับเนื้อหาเพลงเนี้ยมันก็เป็นอารมณ์มุมมองความรักที่ไม่สมหวังเช่นเดียวกันแต่ว่า จะโตขึ้นมาหน่อยตรงที่ มีความที่ชีวิตจริงของคนเราทุกวันเนี้ยมันในวัยที่โตขึ้นน่ะ
ครับ
แค่ความรักอย่างเดียวอะแบบเหมือนวัยรุ่นมันไม่พอ มันเป็นการแบบว่าทั้งสถานะของเราครอบครัวเรา
อืม
อะไรหลายหลายๆอย่างที่มันทำให้ความรักอย่างเดียวมันไม่สามารถที่ทำให้คนสองคน สมหวังในความรักได้ครับ
ก็เหมือนที่พี่นัทบอกเมื่อกี้เลยว่าเพลงแค่ดินที่รักดาวอ่ะมันมีลายเซ็นของ
ครับ
Seven Days Crazy ชัดมากๆจนโบ๊ทบอกมาว่าเวลาที่คุณผู้ฟังฟังหลายคนน่าจะเหมือนนัทก็คือเอ๊ะทำไมเรารู้สึกแบบมันเป็นลายเซ็นที่มันชัดเจนจังเพราะว่าศิลปินเขาก็ต้องการให้คุณไป
อืมครับ
relate กับจุดเริ่มต้นเขาคือแค่ได้รักเธอนะครับแล้วเหมือนที่โบ๊ทบอกเลยว่าด้วย
ครับผม
part ของเพลงเนื้อหามันก็ค่อยๆโตขึ้น10กว่าปีที่แล้วอ่ะสมัยเราเรียนอ่ะนะโบ๊ทเนาะเรารักเราก็คือรักอ่ะรักอย่างเดียวแต่สมัยนี้คือต้องทำมาหากินด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> เอออันนี้ get เลยอ่ะเข้าใจเลย
ใช่ครับ <chuckles> อะฮะ
ครับผมและทีนี้อย่างเพลงแค่ดินที่รักดาวเนี่ยทำกันนานไหมครับโบ๊ท
อืมที่จริงมันก็สักระยะหนึ่งเลยครับเพราะว่าด้วยอย่างงี้ด้วยครับคือไอ้ก่อนหน้าเนี้ยเพลงก่อนหน้าเนี้ยเราก็ปล่อยกันมาแต่ว่ามันไม่ได้ถึงหูผู้ฟังแล้วก็พอปล่อยในยูทูบหรือก็แล้วแต่ก็ยอดวิวน้อยอะทำให้เราพูดตรงๆว่าเราแทบจะ
อืม
ท้อถอดใจไปเลยช่วงหนึ่งครับแบบว่าไม่กล้าที่จะปล่อยเพลงออกมาไม่กล้าที่จะทำเพลงปล่อยแล้วอะรู้สึกเออเสียดายกลัวปล่อยไปแล้วแบบเสียของอะไรอย่างงี้อีก
อืมๆ โอ๊ยอะ
ก็ ใช่
ฮะๆ
ใช่ครับก็มันเสียดายแล้วก็แม้กระทั่งผมเองเวลาออกไปไหนมาไหนเงี้ยเวลาเจอเพื่อนๆเข้ามาทักแบบว่าเข้ามาคุยด้วยถ่ายรูปอะไรก็จะถามว่าอ้าวพี่ไม่ได้ปล่อยเพลงเหรอแต่จริงๆอะปล่อยนะ
ปล่อยตลอด
แต่ว่าคนไม่เคยได้ฟังก็จะคิดว่าเราไม่ปล่อยแต่ว่าสุดท้ายอะเพลงนี้อะลองดูใหม่อีกสักตั้งหนึ่งลองตั้งใจทำแล้วก็อะลองเราลองเหมือนเดิมเรา วิธีเริ่มต้นเลยเราปล่อยเพลง Social จริงแต่เราไม่ ทิ้งผู้ฟังทางวิทยุ
อืมๆๆคือ
ก็เลยมา
คือทุกวันเนี้ยดิจิทัลมันเป็นแพลตฟอร์มที่แน่นอนครับทุกคนต้องไปอยู่ในนั้นนะครับผมแต่ว่าแพลตฟอร์มอนาล็อกอย่างวิทยุทีวีหรือว่าสื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้คนได้รู้จักเพลงเรามากขึ้นด้วยเหมือนที่น้องบอกนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะบางครั้ง
โบ๊ทแต่พี่นัทดีอะฮะๆครับ
มันมีช่วงที่เราอาจจะหลงลืมไปว่าเฮ้ยเออแบบว่า ยังมีคนอีกหลายคนที่เขายังฟังวิทยุอยู่แม้กระทั่งเราเองอะขับรถเรายังเปิดฟังเลยแต่เราดันลืมนึกถึงไปอย่างตอนนั้นคืออย่างด้วยความที่เราไม่ได้ทำกับค่ายเพลงด้วยอะไรด้วยพวกเนี้ยครับ
อืม ก็เลยไปมุ่งแบบเราก็ปล่อยใน
เราก็อา
social กันปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับมันมีเรื่องของต้นทุนด้วยอะไรหลายอะไรหลายๆอย่างครับมันก็เลยทำให้เราอะอ๋อเราปล่อยแต่ยูทูบอย่างเดียวไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับอะฮะ
อืมๆๆๆครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยพวกคุณมีลายเซ็นที่ชัดเจนเหมือนที่พี่นัทย้ำตลอดนะครับแล้วก็คืออย่างโบ๊ทเองที่เราเริ่มต้น 7 Days Crazy มา10กว่าปีแล้วอะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่มันถ้าเราพูดในแง่ที่ให้มันเข้าใจได้ง่ายก็คือมันเหมือนเป็นสมบัติที่มีค่ามากๆเลยนะโบ๊ทรู้ตัวไหมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับเพลงเนี่ยเพลงเพราะมันจะค่อยๆทำงานของมันไปเว้ยเชื่อพี่นัท
ครับๆ ครับผมอา
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องยอดวิวโบ๊ทก็เห็นมากับตาเนื้อแล้วว่าเพลงบางเพลงปล่อยเมื่อ5ปีที่แล้วอยู่ๆเพิ่งจะมาดังเปรี้ยงปีนี้พี่นัทพูดถูกไหม
อาใช่ครับใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าโบ๊ทรู้สึกยังมีพลังเพื่อนๆในทีมอย่างโต้งอย่างเจ้าไอหรือว่าเจ้าเกมเองยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังอยากทำเพลงด้วยกันในนาม Seven Day Crazy มีโปรเจกต์อะไรดีๆในมือนะครับปล่อยออกมาเดี๋ยวพี่นัท support ด้วยอีกทางหนึ่งแน่นอน
ครับ โอ้โฮขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วพี่ฟังโบ๊ทเล่าเมื่อกี้นะพี่รู้สึกว่าขอบคุณเราเหมือนกันที่เราไม่หยุด ที่จะทำเพลงเว้ยเพราะว่าถ้าหยุดปุ๊บแค่ดินที่รักดาวก็อาจจะเป็นแค่โปรเจกต์ที่เราก็ไม่ได้ปล่อยมาถูกไหมล่ะ
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
แต่นะวันนี้มันทำให้หลายๆคนคิดถึงยอดวิวของเพลงนี้คุณผู้ฟังอยู่ที่ประมาณแบบ 3-4 แสนประมาณนี้ใน YouTube นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ขับรถอยู่ตอนนี้ได้ฟังบนวิทยุให้การบ้าน1อย่างขับรถถึงบ้านปุ๊บเปิด
ใช่ครับ <chuckles>
YouTube แล้วก็พิมพ์แค่ดินที่รักดาวนะครับในช่อง YouTube ของ 7 Days Crazy นะครับและที่พี่นัทเมื่อกี้พี่นัทบอกโบ๊ทว่าเหมือนโบ๊ทมีทรัพย์สินที่มันมีมูลค่ามากๆเพราะว่า
ใช่ครับ
7 Days Crazy คุณผู้ฟังที่นักกำลังคุยอยู่ตอนนี้กับโบ๊ทกับเกมเนี่ยนะครับ ช่อง YouTube น้องเนี่ยมียอด Subscribe ทะลุ 1 ล้าน Subscribe เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ถือว่าน้องก็ลงผลงานต่างๆในช่องนี้ไปกดติดตามกันได้นะครับ
อะฮะใช่ครับ
มีเพลงที่คุณคิดถึงหลายๆเพลง
ครับผม
แค่ได้รักเธอ ไม่ผิดหรอกเธอที่แบบทะลุ 200 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดคุณชอบเพลงแค่ดินที่รักดาวก็อย่าลืมครับเข้าไปฟังบนโซเชียลมีเดียด้วยเพราะมันเป็นช่องทางหลักเลยที่น้องจะได้กำลังใจจากกลุ่มแฟนเพลงที่ฟังเพลงเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีบางช่วงชีวิตอะไรที่มันตรงกับเพลงนี้คอมเมนต์ได้เลยศิลปินได้อ่านแน่นอนจริงไหมโบ๊ท
ใช่อ่านครับเพราะว่าผมเองก็ดูแลช่องยูทูบเองด้วยผมก็จะเห็นทุกคอมเมนต์ครับไอ้ที่เห็นเข้าไปตอบๆนี่ก็แทบจะเป็นผมแทบทุกเม้นต์เลยเหมือนกันนะครับ
อืมนี่แหละเพราะฉะนั้นใครที่แบบเหมือนโบ๊ทพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าบางคนที่เคยฟังเพลงโบ๊ทสมัยเรียนมัธยมสมัยเรียนมหาลัยแต่ทุกวันนี้พวกเราก็เติบโตบางคนก็อาจจะ35-40กันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังครับเขาคือเจ้าของเพลงแค่ได้รักเธอกับไม่ผิดหรอกเธอนะครับจริงๆน้องยังคงอยู่ในแวดวงดนตรีมาตลอดทุกวันนี้น้องก็เติบโตในเส้นทางนี้อย่างสวยงามนะครับอย่างมีเป็นโฟนิก้าสตูดิโอเหมือนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววันนี้ที่โฟนอินมาทักทายชาวนครศรีธรรมราชก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เข้าไปฟังเพลงแค่ดินที่รักดาวนะครับนอกเหนือจากเลือกมาในแชท Facebook ในรายการวิทยุแล้วก็ตามไป support น้องๆต่อที่ YouTube ได้เลยพี่นัทแอบไป
ครับผม
follow ใน IG มาเห็นไปเล่นสดที่มหาลัยคริสเตียนที่นครปฐมด้วยเป็นไงบ้าง
อ๋อสนุกมากครับผมก็ เราจริงๆช่วงหลังนี่ ไม่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตมาสักพักใหญ่เลยครับแล้วก็ตามโรงเรียนก็เล่นน้อยลงแต่ว่าวันนั้นก็คืออุ๊ยได้ไปเล่นในงานมหาลัยเจอน้องๆ Freshie อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีแล้วก็ ผมชอบครับผมชอบบรรยากาศการได้ทัวร์คอนเสิร์ตอะครับ
เนาะ
เพราะว่าแบบ มันได้ซึมซับกับบรรยากาศตามที่ต่างๆแล้วผมเองเป็นคนที่ ผมไม่ได้ว่าแค่ว่าแบบไปเล่นคอนเสิร์ตเข้าโรงแรมพักแค่นั้นครับผมชอบที่จะแบบว่า
ครับ
sound check เสร็จเฮ้ยผมชอบขอยืมมอไซค์เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยขอขี่ตระเวนไปตลาดนัดไปโลตัสไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบไปดู
<laughs> เอ อ ไปดูวิถีของที่นั้นๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผมชอบไปแล้วก็แบบว่าไปถ้าแบบเจอเพื่อนๆบ้างเข้ามาจำได้เข้ามาทักทายกันอย่างเงี้ยผมรู้สึกดีครับผมอยากไปซึมซับบรรยากาศตามจังหวัดต่างๆตามที่ต่างๆที่เราไปนะครับผมก็ มันคิดถึงบรรยากาศเหล่านั้นครับก็อยาก
มันย้อนกลับไปเมื่อแบบสมัยสักแบบเกือบ10ปีที่แบบเราต้องมี campus tour ตามโรงเรียนกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ฟังนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่ามีที่ไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ
ใช่ครับ
7 Day Crazy ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต
ได้ ใช่ครับ
Freshie เหมือนกับที่มอคริสเตียนนะครับที่นัดไปแอบดูน้องมาหรือว่า
ครับผม ครับ
อย่างจะเป็น เทศกาลดนตรีต่างๆนะครับที่สนใจ อยากจะมี Seven Day Crazy ไปสร้างสีสันแล้วก็บรรยากาศดีๆ
ครับ
รวมถึงขนเพลงฮิตที่ทะลุ100 ล้านวิวไปเล่นสดให้คุณฟังเนี่ย ก็
ครับ
ติดต่อ Seven Days Crazy ยังไงได้บ้างครับ
ก็ติดต่อมาได้ในทางหลักๆเลยคือ Facebook Fanpage ครับผมพิมพ์ เลข 7นะครับแล้วก็ DAYSCRAZY ฮะก็จะเป็น Facebook Fanpage พวกเราก็เราจะลงอัปเดตของพวกเราตลอดว่าเรามีไปที่ไหนหรือว่าอะไรไงแม้กระทั่งเบอร์โทรติดต่อครับก็สนใจอยากให้ไปเล่นอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม
ที่ Facebook ของ Seven Days Crazy นะครับ หรือว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอยังไง จริงๆ มันหาไม่ยากหรอกคุณผู้ฟังเข้าไปใน YouTube ครับ อันดับแรกไปพิมพ์แค่ดินที่รักดาวก่อน
ใช่ครับ
กดฟังให้เรียบร้อย Subscribe แล้วเขามีข้อมูลติดต่ออยู่ใน
ใช่ครับ
description ด้านล่างอยู่แล้ว ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอะฮะครบเลยอะฮะ
โอเค ใช่ครับ วันนี้พี่นัทอยากจะให้โบ๊ทโต้งรวมถึงฝากไปถึงไอกับเกมด้วยว่าให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็ฮึดในการทำเพลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพวกคุณคือ 4 คนที่มารวมกันแล้วมันทำให้ความเป็น Seven Days Crazy มันกลมกล่อม แล้วก็เพลงแค่ดินที่รักดาวตอนนี้มันพิสูจน์แล้วล่ะว่ามันเป็นหนึ่งเพลงเพราะที่มีคนอยากฟังแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของยอดวิวต่างๆ เพลงเพราะมันจะค่อยๆเดินทางไปของมันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มีโปรเจกต์เพลงหน้าอยู่ในหัวบ้างหรือยังครับโบ๊ทเนี่ย
ครับผม จริงๆก็เราคิดตลอดแล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีเพลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับผมแต่แค่ว่าณช่วงเนี้ยกำลังใช้ความคิดกับการที่อยากจะนำพาเพลงเนี้ยไปให้ถึงผู้ฟังให้มากที่สุดอยู่ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าณตอนนี้ถ้าคุณคิดถึง
ครับผม
Seven Days Crazy นะครับ ถ้าคุณคิดถึงเพลงแค่ได้รักเธอไม่ผิดหรอกเธออีกหนึ่งเพลงที่ศิลปินกลุ่มนี้อยากให้คุณฟังคือแค่ดินที่รักดาวนะครับ
ครับ
โบ๊ทพักแป๊บนึงก่อนพี่นัทให้โต้งได้มาฝากอะไรกับคนฟังหน่อยสักนิดนึงครับโต้ง
ต้องฝากหน่อย
ครับผม
ครับ
ก็ขอฝากเพลงใหม่ของพวกเราไว้ด้วยนะครับผมก็กว่าจะเป็นเพลงนี้ได้นี่ก็อย่างที่พี่บอสเล่าให้ฟังนะครับก็เกือบจะ ใจฝ่อกันไประดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็รวบรวมกำลังใจกลับมา สร้างผลงานใหม่กันแล้วก็ปล่อยออกไปสู่ เพื่อนๆให้ได้ฟังกันนะครับอยากแบบว่าให้ลองฟังดูครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็ผ่านการคิดเยอะมากๆนะครับกว่าจะเป็นเพลงนี้ แล้วก็ หวังว่าแฟนๆเก่าๆที่แบบเคยชอบเพลงให้ได้รักเธอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหวังว่าเพลงนี้แบบว่า จะทำให้เพื่อนๆฟังแล้วนึกถึงช่วงเวลานั้นหรือย้อนกลับไปณอารมณ์นั้นได้นะได้บ้างนะครับยังเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งวงที่ยัง ยืนหยัดที่จะ ทำเพลงที่เป็นแนวทางแบบนี้
ครับ
ครับผมก็อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจฟังดูนะครับผมครับ
ยินดีครับผมแล้วก็นอกเหนือจากแฟนเพลงเก่าๆแล้วนะ นี่ที่จะบอกว่าเหมือนเวลาพี่ไปแบบเป็นกรรมการตัดสินวงดนตรีน้องๆ ตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยยังมีคนหยิบเพลงเรามาเล่นในประกวดอยู่เลยเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นนั่นแสดงว่าเด็กเจนใหม่ๆเองเขาก็รู้จัก Seven Days Crazy ดีเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนไป support โบ๊ทล่ะครับ ฝากอะไรถึงพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชสักนิดนึงเชิญเลย
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆชาวนครศรีธรรมราชด้วยนะครับผมฝากเพื่อนๆชาว Music on the Road ด้วยเพราะว่า เราอะอยากจะไปเล่นอยากจะไปเจอเพื่อนๆถึงที่เลยอยากจะไปร้องแค่ดินที่รักดาวให้ทุกคนได้ฟังสดๆเลยครับผมอยากไปเจออยากทักทายกันยังไงก็ฝากขอกันเข้ามาเยอะๆนะฮะแล้วก็ฝากเข้าไปเปิด ฟังใน YouTube เปิดดู MV ด้วยสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับเรายังอยาก ทำเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังตลอดๆยังอยากอยู่บนเส้นทางสายดนตรีนี้นะครับผมก็ ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยกับที่ผ่านๆมากับเพลงก่อนๆหน้านี้ที่ทุกคนสนับสนุนพวกเรานะครับขอบคุณจากใจครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับ อย่างที่บอกนะ เย็นวันนี้ขับรถถึงบ้าน เปิด YouTube แค่ดินที่รักดาวนะครับ หลาย ๆ เพลงเพราะจาก Seven Days Crazy ที่อยู่ในช่อง YouTube ของน้อง ๆ ด้วย วันนี้พี่นัทขอบคุณโบ๊ทกับโต้งมากเลยที่เป็นตัวแทน Seven Days Crazy ส่งเสียงมาทักทายเรากันนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ไว้เจอกันใหม่ซิงเกิลหน้า และถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรดีๆ อาจจะมีใครดีลงานมาหลังไมค์เดี๋ยวพี่นัทDM ไปใน Instagram นะ
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับโต้งแล้วก็โบ๊ทสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
คุณกำลังฟัง Music on the Road กับ DJ นัท คลังทรัพย์
Better music for a better workday. FM 100.